วันนี้แสงธรรมะนำใจเล่าเรื่อง นำเรื่องคัมภีร์โลกายตะ คัมภีร์ที่พระพุทธเจ้าต้องห้ามเด็ดขาดในการอ่านและศึกษา ในคัมภีร์นั้นจะมีอะไรแอบซ่อนและแฝงอยู่นั้น ไปรับฟังกันค่ะ สมัยนั้นพระฉัพพัคคีเรียนคัมภีร์โลกายตะ ชาวบ้านเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่าเหมือนคฤหัสถ์ผู้บริโภคกาม ภิกษุทั้งหลายได้ยินชาวบ้านเพ่งโทษติเตียนโพลธนาอยู่ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ผู้ที่เห็นคัมภีร์โลกายตะว่ามีสาระ จะพึงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมวินัยนี้หรือ ภิกษุทั้งหลายตอบว่าไม่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า อันผู้ที่เห็นธรรมวินัยนี้ว่ามีสาระจะพึงเล่าเรียนคัมภีร์โลกายตะหรือ ภิกษุทั้งหลายตอบว่าไม่อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงเรียนคัมภีร์โลกายตะ รูปใดเรียนต้องอาบัติ สมัยต่อมาพระฉัพพัคคีสอนคัมภีร์โลกายตะ ชาวบ้านเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า เหมือนพวกคฤหัสถ์ผู้บริโภคกาม ภิกษุทั้งหลายกราบทูลเรื่องนั้นแก่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึงสอนคัมภีร์โลกายตะ รูปใดสอนต้องอาบัติ จารวากหรือโลกายตะ เป็นปรัชญาลัทธิสงสัยนิยมและวัตถุนิยม ซึ่งก่อตั้งขึ้นในสมัยราชวงศ์เมารยะ พวกเขาวิพากษ์วิจารณ์แนวคิดของสำนักปรัชญาอื่นๆในเวลานั้นอย่างสุดโต่ง สำนักจารวากถือว่าพระเวทแปดเปื้อนด้วยความผิด3ประการของความไม่จริง ความขัดแย้งในตัวเอง และการใช้คำซ้ำกันอย่างฟุ่มเฟือย ในทำนองเดียวกันพวกเขาได้ตำหนิชาวพุทธและเชน โดยการล้อเลียนแนวคิดเรื่องการหลุดพ้นนิพพาน กลับชาติมาเกิดและการสั่งสมบุญหรือการละทิ้งกรรม พวกเขาเชื่อว่ามุมมองของการละทิ้งความสุข เพื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดเป็นเหตุผลของคนโง่ คัมภีร์โลกายตะหรือจารวาก เป็นปรัชญาอินเดียโบราณที่มีลักษณะเป็นวัตถุนิยม และปฏิเสธความเชื่อทางศาสนาและจิตวิญญาณ โดยมีหลักการสำคัญดังนี้ค่ะ ปฏิเสธความเชื่อทางศาสนาและจิตวิญญาณ โลกายตะปฏิเสธการมีอยู่ของพระเจ้าหรือเทวดาวิญญาณและชีวิตหลังความตาย เชื่อว่าโลกและสรรพสิ่งเกิดจากธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟและดับสูญเมื่อธาตุเหล่านั้นแตกสลาย เน้นประสบการณ์ทางประสาทสัมผัส โลกายตะให้ความสำคัญกับประสบการณ์ที่รับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้าเท่านั้น และสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ด้วยประสาทสัมผัสถือว่าไม่มีอยู่จริง ปฏิเสธหลักศีลธรรมแบบดั้งเดิม โลกายตะมองว่าความสุขทางกายเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิต ปฏิเสธแนวคิดเรื่องกรรมและการเวียนว่ายตายเกิด วิพากษ์วิจารณ์คัมภีร์พระเวท โลกายตะวิพากษ์วิจารณ์ความเชื่อและพิธีกรรมในคัมภีร์พระเวท มองว่าพิธีกรรมทางศาสนาเป็นเรื่องไร้สาระและสิ้นเปลือง ลักษณะสำคัญของคัมภีร์โลกายตะ เป็นปรัชญาที่ท้าทายความเชื่อทางศาสนาและจิตวิญญาณ เน้นความเป็นเหตุเป็นผลและประสบการณ์ทางประสาทสัมผัส มีอิทธิพลต่อความคิดของนักคิดและนักปรัชญาในยุคต่อมา คัมภีร์โลกายตะดั้งเดิมสูญหายไปเกือบหมด ทำให้การศึกษาปรัชญานี้ต้องอาศัยข้อมูลจากแหล่งอื่นค่ะ เช่นคัมภีร์ของฝ่ายตรงข้าม โลกายตะถูกมองว่าเป็นปรัชญาที่นอกรีต และถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากศาสนาและปรัชญาอื่นๆในอินเดีย โดยรวมแล้วคัมภีร์โลกายตะเป็นปรัชญาที่น่าสนใจ และมีอิทธิพลต่อประวัติศาสตร์ต่อความคิดของอินเดีย แม้ว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก แต่ก็เป็นตัวแทนของแนวคิดวัตถุนิยม และปฏิเสธความเชื่อทางศาสนาที่สำคัญในยุคโบราณ การที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามสาวกศึกษาคัมภีร์โลกายตะนั้น อาจมีเหตุผลสำคัญหลายประการ โดยหลักๆแล้วเกี่ยวข้องกับความแตกต่างในด้านปรัชญา และเป้าหมายของการปฏิบัติธรรม ความแตกต่างในด้านปรัชญา โลกายตะเน้นความเป็นวัตถุนิยม เชื่อว่าทุกสิ่งเกิดจากธาตุทางกายภาพ และเมื่อธาตุเหล่านั้นแตกสลายทุกสิ่งก็ดับสูญ ปฏิเสธการมีอยู่ของจิตวิญญาณชีวิตหลังความตาย และแนวคิดเรื่องกรรมและการเวียนว่ายตายเกิด ให้ความสำคัญกับความสุขทางประสาทสัมผัสในชีวิตปัจจุบันเป็นหลัก ส่วนพระพุทธศาสนาเน้นการปฏิบัติธรรมเพื่อการหลุดพ้นจากทุกข์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการพัฒนาจิตใจปัญญา และการเข้าใจธรรมชาติของความเป็นจริง สอนเรื่องกรรมและการเวียนว่ายตายเกิด โดยเชื่อว่าการกระทำในปัจจุบันส่งผลต่อชีวิตในอนาคต มุ่งเน้นการดับกิเลสและความทุกข์มากกว่าการแสวงหาความสุขทางประสาทสัมผัส ความแตกต่างเหล่านี้ทำให้การศึกษาโลกายตะอาจสร้างความสับสนและขัดแย้งกับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ การป้องกันความเข้าใจผิด เนื้อหาของโลกายตะที่ปฏิเสธเรื่องกรรมและการเวียนว่ายตายเกิด อาจทำให้สาวกเกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับหลักธรรมสำคัญของพระพุทธศาสนาได้ การที่สาวกไปศึกษาปรัชญาที่แตกต่าง อาจทำให้เกิดทิฏฐิคือความเห็นที่ไม่ถูกต้อง และทำให้เกิดความลังเลสงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้า การศึกษาในสิ่งที่ไม่ได้ส่งเสริมการหลุดพ้น อาจทำให้สาวกเข้าใจผิดสับสน เพราะเกิดความไม่แน่ใจจากเป้าหมายที่แท้จริง การมุ่งเน้นการปฏิบัติ พระพุทธเจ้าทรงเน้นการปฏิบัติธรรมเพื่อการดับทุกข์เป็นหลัก การศึกษาคัมภีร์โลกายตะ ซึ่งมีเนื้อหาที่แตกต่างกัน อาจทำให้เสียเวลาและพลังงานในการปฏิบัติธรรม การที่สาวกไปศึกษาปรัชญาอื่นๆที่ไม่ใช่เป้าหมายหลักของการหลุดพ้นจากกองทุกข์ อาจทำให้เสียเวลาในการปฏิบัติธรรมของสาวกได้ การปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาต้องการความตั้งใจความแน่วแน่และความต่อเนื่อง การเสียเวลาไปกับปรัชญาอื่นอาจทำให้การปฏิบัติธรรมไม่ก้าวหน้า คัมภีร์โลกายตะเป็นคัมภีร์ที่ชาวโลกผู้ไม่รู้พากันหลงเชื่อ เป็นคัมภีร์ที่สอนให้ชาวโลกไม่พยายามทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ และเป็นคัมภีร์ที่สัตว์โลกอาศัยแล้วไม่สามารถยังจิตให้ยินดี ในการเจริญกุศลให้เกิดขึ้นได้อีกเลย จึงเป็นคัมภีร์ที่ขัดขวางความเจริญอย่างแท้จริง และไม่ตรงตามคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงค่ะ หวังว่าเรื่องนี้จะสนุกได้สาระและมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟัง หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย วันนี้แสงธรรมะนำใจเล่าเรื่องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ